ได้เลยครับอาจารย์
พระศรีอริยเมตไตร ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็น พระศรีอริยเมตไตรที่ เป็นองค์ใหญ่ที่สุดใน ภูเขาหิมาลัยแห่งนี้ อยู่ในวัดติเซ่ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มีอายุหลายร้อยปี ผมมา สักการะพระศรีอริยเมตไตร ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ก่อนหน้านี้เมื่อสามปีที่แล้วก็มา กราบนมัสการ แล้ววันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในการนำกลุ่ม ที่เราเรียกว่ากลุ่มของ The Master Coaching in Himalaya มาทำกิจกรรมเพื่อ ค้นหาความหมายของชีวิต เป็นการค้นหาสัจธรรม ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นการค้นพบ ตัวตนที่สูงส่งกว่า ตัวตนเดิม ตัวตนเดิมของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวตนที่ อยู่กับความดิ้นรน อยู่กับความ ขนขวาย อยู่กับหัวใจที่เร่าร้อน อยู่กับความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความกดดัน แต่ตัวตนใหม่ที่เราเดินทางมาที่ภูเขาหิมาลัย ไม่ว่าจะเป็นน้องเอ น้องหง น้องพล หรือแม้แต่คุณอุ้ย คุณทัศน์ น้องออน และใครอีกหลายคนที่ ร่วมคณะมาในเดือน มิถุนายน ขออภัยในเดือนกันยายน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เราเรียกว่า The Master Coaching in Himalaya Little Tibet สิ่งที่เรามา เดินทางครั้งนี้ก็คือการตัดสินใจเพื่อมาหาประสบการณ์ ที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง นอกเหนือจากการใช้ เวลาอยู่ในชีวิตประจำวันกับการทำมาหาเลี้ยงชีพ กับการมีชีวิตอยู่ในสังคมเมือง ซึ่งเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย เต็มไปด้วยความ ดิ้นรนขนขวาย และเต็มไปด้วยความเร่าร้อน เราพบว่าความสงบสุขของหัวใจของเราเนี่ย มันมีคุณค่ามาก ฉะนั้นเมื่อผม มองย้อนกลับไปยังพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็น คตินิยมความเชื่อของ พระพุทธศาสนาสาย หินทยานหรือว่าสาย วัชรยานเชื่อกันว่าในการอนาคต อีกหลาย กับหรือว่าอีกใช้เวลาที่ยาวนาน จะมีพระพุทธเจ้าองค์ ที่ห้าแห่งภัทรกัปนี้ อุบัติขึ้นในโลกมนุษย์ ทรงพระนามว่า พระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตร มีความเชื่อกันว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่เกิด ในศาสนาของ พระพุทธเจ้าองค์นี้ จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้าน จิตวิญญาณ แล้วก็ เพียบพร้อมไปด้วยความ สมบูรณ์พูนสุขแห่งชีวิต เน้นการมา กราบขอพร พระศรีอริยเมตไตรที่วัดติเซ่แห่งนี้ คือจุด เริ่มต้นของความตั้งใจของผมตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ว่าจะกลับมาที่ภูเขาหิมาลัยนี้ครั้งหนึ่ง เพื่อจะมาขอพร พระศรีอริยเมตไตรให้กับ คนทั้งโลกหรือว่ามวลมนุษยชาติ รวมทั้งคนไทยด้วย ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ เต็มไปด้วยความ สับสน เต็มไปด้วยความ ร้าวฉาน เราปรารถนาที่จะให้ สันติสุข เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา แล้วก็ปรารถนาให้สันติสุข ได้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ถ้าเราคิดว่าตัวแทนของความดีงาม ของมวลมนุษย์ก็คือการคิดดี พูดดีและทำดี การมาขอพรพระศรีอริยเมตไตรก็อาจจะหมายถึงการ ขอพระบารมีของพระองค์ให้คนไทยเราเนี่ย คิดดี พูดดีแล้วก็ทำดี เพื่อจะให้บ้านเมืองของเราได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขขึ้น แต่แน่นอนมนุษย์เราทุกคนเนี่ย กำลังเผชิญกับกิเลส เผชิญกับความต้องการแรงปรารถนา ซึ่งความต้องการและแรงปรารถนานั้น อาจจะเกิดขึ้นจาก มายาหรือความสำคัญมั่นหมาย ที่ยึดถืออยู่ในหัวใจของเรา แต่วันนี้ที่ภูเขาหิมาลัยแห่งนี้ พวกเราหลายคน ที่กำลัง มานั่งสมาธิ มาสวดมนต์ มาภาวนา หรือแม้กระทั่งมา เพื่อกราบ สักการะพระศรีอริยเมตไตร เหมือนกับที่ผมมาวันนี้ก็คงคิดแบบเดียวกัน ก็คือขอให้พลัง แห่งความ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณของพระศรีอริยเมตไตร จงได้เกื้อกูลมวลมนุษย์ ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากความหลงผิด ให้หลุดพ้นจากความ กลัว และผมหวังว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสันติสุข ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือว่าในโลกใบนี้ รวมทั้งเราหวังว่า พวกเราทุกคนที่มา ทำกิจกรรม เพื่อถอดหรือปลดล็อกรหัสชีวิตของเราในวันนี้ จะสามารถค้นพบ ความรู้สึกข้อคิด หรือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ ขอให้พวกเรา มีความสุขแล้วก็ค้นพบสิ่งที่ดีในชีวิตนะครับ ไปเดี๋ยวเรา